สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้จะพาไปทานอาหารเขาจะทำส้มตำให้ทาน สวัสดีค่ะ
อืมค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนเพื่อนเขาจะทำส้มตำให้กิน
<laughs> จ้า
เออเนี่ยเขากำลังเตรียมข้าวเตรียมของไว้อยู่เนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาทานส้มตำกันเถอะค่ะ
จ้า จ้า
แก้วทีนี้ตัวเองจะทานจะทำอะไรก่อน
โอ้ตอนขั้นตอนแรกก็จะต้มขนมจีนก่อน
เออ ต้มขนมจีนเนี่ยเขาตั้งน้ำไว้แล้ว
จ้าตั้งน้ำไว้แล้วค่ะต้มขนมจีนก่อน
อืม อืมนั่นแหละ โอ้ย
ขั้นต่อไปก็
นี่แหละเขาเป็นคน เขาทำส้มตำอร่อย
โอ้มาจากอุดรจ้า
<laughs>
อาหารอีสานตำเฮ็ดเป็นอยู่
เฮ็ดถือแซ่บๆเด้อล่ะ
อืม แต่ว่าผัดผัดทอดทอดนี่บ่เป็นไร อืม มาเครื่องเรา
อ่ะชูให้เขาดูดิ
อืม อันนี้ก็หอยหอยหยังก่อน อันนี้ก็ปลาหมึกแล้วก็หอยอัน
หอยนางรมป่ะ
หอย บ่แม่นหอยอันหอยแมงภู่
เออหอยแมงภู่
อืม
อืม
อันนี้ก็จะต้มไข่กินกับจ้า
อืม
ตำส้มตำ อาหารอีสานลาวๆแซ่บ อืม มาอยู่ไสก็บ่ม่อมตำบักหุ่งดอกจ้า
อืม
อาหารอีสานกินไปนั่นแหละมันแซ่บดี
อืม
อืม
ต้มเส้นแล้ว อ่ะฝากความคิดถึงถึงลูกๆหลานๆมั้งสิ
โอ้จ้าคิดฮอดคิดฮอดลูกฮอดหลานสู่ผู้สู่คนฮอดพี่ฮอดน้อง
อืม
หลายตัวมื้อเช้านี่หลานก็โทรมาขอเงินตัว
หลาน
ย่า ขอตังค์หน่อยนะ2,000ว่าซั่น
ไอ้ยาโอ้โหกะเลยเหรอ
โอ้ เออ อัน โอ้ยคิดฮอดลูกฮอดหลานอยากเมียอยากกลับบ้าน อยาก
ไปบ่ได้ติดตอนนี้
ตอนนี้ไปบ่ได้ติดโควิดอยู่จ้า คิดฮอดอยากเมียหลายตัวบ้านหาลูกหาหลาน ตั้งใจไว้
เอาละค่ะเส้นก็เริ่มสุกแล้ว เดือดโบ๊ะโบ๊ะแล้ว เส้นมันได้ยัง
กินก่อนโอ้ได้แล้วพี่น้อย
ได้แล้วใช่ไหม
แซ่บแซ่บ
โอเค
ได้แล้วเด้อบ่นี่ต้มตรงหลายมันบ่แซ่บบ่คืออย่างอันนี้
เออ เออ
ให้มันเป็นอัน
นี่จะเอาเส้นขึ้นแล้วเด้อ
ส้มผสม ผสมเฮ็ดเองจ้า
หอมฉุยเลย
กินเองเฮ็ดเองทำเอง อยู่บ้านเมืองไทยเฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ามาเฮ็ดเป็นอยู่นี่ล่ะเพราะว่ามันต้องได้เฮ็ดต้องได้กิน
แม่นแล้ว
เออ
เฮ็ดอีหยังก็เป็นเบิดแหละอีอยู่ดุงเนี่ยล่ะ
เออ เริ่มตำส้มตำแล้วนะจ้าค่ะ ปูดองค่ะ
วันนี้
โอ้ยสิแซ่บอยู่แล้วจ้ะ โอ้ย แล้วคนจ้ะ
ไม่มีขายนะเนี่ยสั่งออนไลน์ได้ป่ะ
โอ้
ขอสั่งออนไลน์ได้บ่
เออ ละ
อร่อย น้อย อะไรบ้างวันนี้
โอ้มีตำบักหุ่งปลาส้มจ้า
อืม
นมจีน แล้วก็แก้วเห็ดด้วยจ้านี่นี่
อืม อ
นี่แก้
ื
วเห็ดแก้วปลา
ม อย่างนี้ให้เขาดูอย่างนี้โอ้ยแจ่วเห็ด
เออเดี๋ยวก่อนเออคนก่อนจ้า แก้วต้องเผ็ดจังซี่ จ้า
ไหนดูปลาหมึกนั่นดิ
แก้วเห็ดอันนี้กับ
เออปลาหมึก
อันนี้กับปลาหมึกจ้าหมึกหอยจ้า
กับหอย อันนี้ก็ผักเนาะผัก
จ้าผัก
เอออันนี้ปลาส้ม
อืม
อันนี้ส้มตำ
อืม
ขนมจีน
จ้า
ค่ะเอาเลยชิมเลยคนตำกินก่อน
กินได้จ้าปลานี่แซ่บแล้ว อืม น้ำผักซี่มาหมู่บ้าน ผักซี่อยู่
อืม
กะละมัง ไป
ซิมล่ะซิม
ซิมซิมละสิซิมอยู่นี่ เนี่ย ซิมสมปลาก่อนจ้ะ ปลา
แซ่บบ่ล่ะ
อืม แซ่บ
แซ่บอีหลีตัว
แซ่บฝีมือยายกรอบ
<laughs> โอ้ย
เห็นบ่ พริกเห็ด
ดู อ้าวอยู่ไหนนี่นี่ ดูปลาส้ม
อืม
อืม อืม เป็นจังไดอีล่ะ
โอ้ยแซ่บหลาย
แซ่บหลายติเนาะ
แซ่บ
อืม อยากก็ได้กินเนาะอยู่ที่ไหนก็ได้กิน
แซ่บ แซ่บแล้ว
อืม
พักเป็นจาน
อืม
นั่น อืม
ดูปลาเขา ขนมจีน
อืม
น้ำพริก
ขนมจีนกับข้าวคนนี้บ้าง แซ่บหลาย
ลูกกับแก้ว
เออบอกกับลูกสาวลูกสาวว่าไปซื้อทุเรียน ทุเรียนนั่น <laughs> หมู่เพิ่นขายทุเรียน ก็เลยโทรมาอั่นโลทุละ130โอ้ยอยาก อืม
โอเค
ลูกสาวโทรมาน่ะให้ไปซื้อเขาว่าไปเบิ่งทุเรียนกินทุเรียน หลานอยาก
พากันเก็บของเก็บอะไรแล้วเด้อ
เก็บแล้ว อันนี้ก็กินเดี๋ยวก็เก็บไปกินงวดหน้าอีกที่หลังอีก
อืม อืมนี่ไงนี่ก็เอาไปกินที่บ้านเหมือนกัน เอาไปนิดหน่อย
อืม
อืม
กินแล้วว่าจะกินงวดหลังงวดหน้าเนาะเขาจะได้กิน
อืม
มีอะไรก็กิน
สาธุเด้ออีหลาที่ให้ข้าวให้ปลากินวันนี้ขอให้
สาธุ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 
สุขภาพสมบู รณ์มีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาสาธุสาธุสาธุ แล้วเนี่ยถึงเวลาจะลาเขาแล้วเออ
เออกินอิ่มแล้วก็ลาจากกันไปแล้วงวดหน้าพ้อกันใหม่
เนาะ
เออคลิปใหม่พ้อกันใหม่จ้า
เขาทำอาหารอร่อยมาก <laughs> กินเผื่อทุกคนแล้วค่ะ
จ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ โอเค